สำหรับวันนี้เราจะมาดูการ กำจัดคราบขี้เกลือจากแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ นี่คือคราบขี้เกลือนะครับ ที่มันทำปฏิกิริยากับอากาศ นะครับ เห็นไหมครับเยอะเลยครับ วิธีการจัดของเรา เราจะทำการต้มน้ำร้อนนะครับต้มมาเรียบร้อยแล้ว ต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการเท ใส่ขั้วแบตเตอรี่เลยครับ เดี๋ยวขัดครับ ขัดออกขัดออกออกดีครับ ต้มน้ำร้อนนะครับต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาแป้ง ขัดทูทูทูออกออกเลยครับเห็นไหมครับ สะอาดเลย พอเราขัดเราถูนะครับเอาน้ำร้อนใส่แล้วแล้วก็ทำการ จาระบีมาทานะครับ จาระบีมาทา นะครับสะอาด สะอาดเยี่ยมเลย ต่างจากที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ คือ โลหะพวกทองแดงนะครับแล้วก็นี่มันจะ ทองแดง กับขั้วแบตเตอรี่กับพวกนี้มันจะทำปฏิกิริยากันกับพวกอากาศมันจะเกิดขี้เกลือ แล้วก็ต้มน้ำร้อนน้ำร้อนนะครับมา มาแล้วก็ใส่แล้วขัดครับ ขัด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  นะครับ โอเคครับ สะอาดเลยครับ เห็นไหมครับ เยี่ยมเลยวิธีนี้ การกำจัดขี้เกลือออกจากขั้วแบตเตอรี่ครับ หมดแล้วครับโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาจาระบี มาทาไว้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ